สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับครูปอมและกิจกรรมดนตรีนะคะ วันนี้ครูปอมจะมาชวนเด็กๆ ช่วยครูปอมนับค่ะ ว่าครูปอมตีกลองกี่ครั้ง นี่กลองยักษ์ วันนี้ครูปอมมีตัวช่วยด้วยนะคะ นี่ค่ะเป็นไม้ไอติม 1 2 3 4 5 ถ้าเด็กๆไม่มีไม้ไอติมจะใช้ดินสอสีตะเกียบหรือว่าเป็นเลโก้ชิ้นเล็กๆ5ชิ้นก็ได้นะคะ มีใครอยากไปเตรียมอุปกรณ์ตัวช่วยไหมเอ่ย มีใครอยากไปไหมยกมือขึ้น ถ้ามีใครอยากไปหยุดวิดีโอคุณครูไว้ก่อน เดี๋ยวกลับมาเล่นกันใหม่ เดี๋ยวกลับมาเจอกันจุดจุด สำหรับใครที่กลับมาแล้วนะคะ หรือว่าเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วแล้วจะมาเจอครูปอมเนี่ย พร้อมนะคะ เอาตัวช่วยวางไว้ข้างๆก่อน เราต้องฟังเสียงก่อน ว่าครูปอมตีกลองกี่ครั้ง พร้อมไหมคะ ระหว่างที่ครูปอมตีกลองเด็กๆช่วยครูปอมนับด้วยนะ 1 2 3ทันไหมเอ่ย อีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วยครูปอมนับนะคะ 1 2 3ไหน มีใครตอบได้ไหม ใครตอบได้ให้เอาไม้นะคะ หรือของเล่นนะคะ วางไว้เลยค่ะ ด้านหน้าตัวเอง จำนวนกี่ชิ้นเอ่ย จำนวนกี่ชิ้นเอ่ย ช่วยคุณครูนับหน่อย ครูปอมตีกลองกี่ครั้ง 3 ครั้ง มี3ชิ้นจริงหรือเปล่า มา ระหว่างที่ครูปอมตีเฉลยนะคะ ให้เด็กๆเอานิ้วชี้ที่ไม้ของตัวเองเลยนะคะ ว่ามี3ครั้งจริงไหม 1 2 3 1 2 3หมดแล้ว มีใครตอบถูกไหมเอ่ย เยี่ยมมาก ตบมือให้ตัวเองหน่อย รอบที่2มาเล่นอีกรอบนึงค่ะ มาช่วยคุณครูนับก่อน เก็บไม้ก่อน เก็บไม้ก่อน รอบที่2ครูจะตีกลองอีกรอบแล้วนะคะ ช่วยครูปอมนับด้วยนะ 1 2 3หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว ยากหรือเปล่า หรือว่าง่ายเกินไป อีกครั้งนะคะ 1 2 3 มีใครตอบได้เอาไม้มาวางเลย กี่ไม้เอ่ย หนึ่งไม้เหรอครูปอมตีกลองหนึ่งครั้งเหรอไหนช่วยครูปอมนับจริงหรือเปล่า1 2 3 1ถูกต้องเก่งมากครูปอมตีกลองหนึ่งครั้งค่ะเด็กๆตบมือให้เต็งหน่อย โอเคค่ะวันนี้ครูปอมก็มาชวนเด็กๆช่วยครูปอมนับเสียงกลองเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกับครูปอมใหม่นะคะในคลิปอื่นๆวันนี้ครูปอมไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ